สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะมาทำข้าวตูให้ท่านชมนะครับ อันนี้วัตถุดิบนะครับอันนี้คือข้าวสวย ตากแห้งนะครับ คือน้ำตาล กะทิครับอันนี้กะทิมะพร้าวหรือกะทิสดก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม การทำข้าวตูครับ เอาละครับตอนนี้เริ่ม ทำ
เอานะข้าวที่เราตากแห้งข้าวตูข้าวตู
ข้าวอะไรนะ ข้าวตูใช่ไหม
มันคือข้าวอะไรอะข้าวสารข้าวเหนียว
ข้าวตู
ข้าวตู
ข้าวเหลือข้าวเหนียวก็ได้
เป็นข้าวสวย อันนี้นะครับข้าวตูเป็นข้าวสวยที่
ประกันเลย ข้าวสวยที่กินเหลือหรือข้าวเหนียวที่กินเหลือ
กินเหลือ ที่ตากแห้งนะครับ
แล้วก็ไปตากแห้ง
ตากแห้งนะ กินไม่ได้กินเหลือก็ได้เอาถ้าเจตนาที่ทำก็ นี่แหละ
ตากเก็บไว้
หุงแล้วก็ไปตาก
ไปตาก
มันกินเหลือไงเดี๋ยวไปทิ้งจะได้ข้าวแล้วก็เอาไป คั่วทีละน้อยๆก่อน
คั่วนะครับ คั่ว
เพราะว่า
คั่วทำไมอ่ะ
คั่วให้มันได้หอมๆเพื่อเราไปทำข้าวตู
ข้าวตู
ใช้มือนะ
สูตรเจียมไผ่
คั่วเสร็จแล้วนะพอคั่วเสร็จแล้วนะให้ เอาไป ทำให้เป็นป่นทำเหมือนข้าวคั่ว
ไปตำใช่ไหม
ไปตำมาไปครกก็ตำคนไหน
ไปตำ
มีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาง่ายดี
ปั่นก็ได้
แต่ละคั่วให้หอมๆคั่วให้เหลืองๆอ่ะ คั่ว
แล้วใส่ข้าวคั่วทำเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ถ้าข้าวคั่วมันเป็นข้าวสารยังไม่ได้นึ่งยังไม่สุกยังไม่ได้หุงอันนี้คือข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้วเดี๋ยว
ไปตากเอาไปตากใช่ไหม
ตากสักสองแดด
ตาก
ต้องแดดแรงๆนะ ให้แล้วก็ เอามาทำให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมัน เวลาเราตากมันจะเป็นก้อนๆอยู่ใช่ไหม พอมันแห้งเสร็จแล้วเราก็เอาครกตามให้มันแตกอยู่อย่างเงี้ยให้มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย เอามาคั่วมันจะได้สุกให้เสมอกัน ถ้าเป็นก้อนๆมันจะสุกไม่เสมอกัน
นะครับท่านผู้ชมดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็แม่พลอย ก็ตัวสูตรแม่พลอย
มัน สุกไหมนะ มันจะไหม้ยังนะ
ก็ทำไฟอ่อนๆดิ
คั่วระดับไหนให้มัน
กลิ่นเหมือนข้าวคั่วนะ
คนหอมคั่วให้เหลืองอ่ะ
เหลือง
ให้เหลืองสวยเพื่อข้าวตูออก
เหลืองกรอบๆใช่ไหม
เพื่อข้าวตูจะได้ออกมาสวย
นะครับท่านผู้ชม ดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม
ๆดูตรงนี้ ต้องเหลืองๆนะ ละเอียด
อันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน
ปั่นให้เป็นแป้ง
ที่จะปั่นนะครับ ปั่นข้าวที่คั่วเมื่อกี้นะครับ แต่หาก
ถ้าไม่มีวันไหนไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกได้นะ
ครกตำได้ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ปั่นจะง่ายกว่า
ครับท่านผู้ชมครับ ดูกันต่อไปครับ
นี่นะ อย่างนี้แป้งอย่างนี้ ให้เป็นแป้งนี้เลยเหมือนข้าวคั่ว
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ ดูกันต่อไปครับ ท่านผู้ชมตอนนี้กำลัง ปอก มะพร้าวครับท่านผู้ชม ทำการคั่วมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม นี่เป็น ส่วนผสมหนึ่งของข้าวตูครับท่านผู้ชมครับ ครับ ครับท่านผู้ชมก็คนไปเรื่อยๆครับ
คั่วให้แห้ง
มันแห้งครับท่านผู้ชมครับ เพื่อจะไปทำอะไรตามหวาน
เอาไป
จะไปตาม
คั่วให้มันแห้งมันฝอยๆเลย
จะปั่นหรือยังไงให้มันสด
ให้มันแห้งๆให้มันกรอบๆเป็นเหมือน
ครับดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ กำลังคั่วมะพร้าวครับไฟอ่อนๆครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสัก5 นาทีแล้วครับก็ได้ประมาณนี้ครับ
ชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลย
เห็นคนทำเขาบอกว่าเกือบชั่วโมงครับก็จะเปลืองแก๊สนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็คือ ก็ว่าอร่อยครับ ก็ลองดูนะครับท่านผู้ชม ชมกันต่อไปครับ ข้าวตูนี้ครับเป็น ขนมจากภูมิปัญญา คนไทยครับซึ่ง ทราบประวัติว่าอาจจะมาจากยุคกรุงศรีอยุธยาครับก็คือเป็นข้าวสวย ที่เหลือจากการรับประทานนะครับเอาไปตากแห้งแล้วเอามา คั่วแล้ว มาบดหรือป่นนะครับแล้วก็
ส่วนผสมมีมะพร้าวคั่ว
ครับ
แป้ง ก็คือข้าวแห้ง
ป่นไฟนะครับ
เอามาคั่วปั่นทำเป็นแป้ง เสร็จแล้วก็ไปกวนน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก เอาข้าวเอามะพร้าว น้ำตาลเกลือ แล้วก็อะไรนะ ผงแป้งหรือผงข้าวน่ะก็คลุกรวมกันแล้วกวนให้ได้ที่ แล้วก็มาขึ้นรูปหรือ ใส่แบบพิมพ์ แต่เป็นก้อนๆแล้วก็เอาไปใส่หม้อโถแล้วก็อบควันเทียนไว้ ถ้าใช้กะทิอบควันเทียนก็ไม่ต้องอบ นี่กะทิเปล่าๆ กะทิธรรมดา
ครับ ภูมิปัญญาของคนไทยที่ว่า แบบข้าวที่เหลือ
ดีกว่าเอาไปทิ้ง
ข้าวเหลือที่
กินไม่เหลือ ข้าวเหนียวหม้อ
รับประทานแทนที่จะไปทิ้งนะก็ยังได้ประโยชน์อีกครับท่านผู้ชมครับเป็นขนมเป็นของว่าง
โบราณขนมโบราณ
ของสูตร ภู <coughs> มิปัญญาคนไทยครับของคนโบราณคนรุ่นเก่ารุ่นแก่หรือรุ่นปู่ย่าตายายนะ
เตรียมไปกวนกันได้เลย โอเค จะได้ประมาณนี้
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ปั่นเสร็จครับได้มะพร้าว ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยัง ขั้นตอนที่อยากกวนนะครับ กวน ขนมข้าวตูครับท่านผู้ชมครับ นี่ หมดเรียบร้อยครับท่านผู้ชม น้ำตาลปึก มะพร้าวคั่ว กะทิ ข้าวตู เกลือนะครับน้ำมะพร้าวครับท่านผู้ชม นี่พร้อมนะครับ ครับท่านผู้ชมพร้อมที่จะกวนครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เดิมด้วยใส่กะทิลงไปครับท่านผู้ชมครับ กะทิ กะทินะครับท่านผู้ชม กะทิคือกะทิเรากะทิมะพร้าวใช่ไหม คั้นเองใช่ไหม
กะทิสำเร็จรูป
อ๋อที่สำเร็จรูป ที่แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปึกนะครับน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บเดียวกันแหละครับน้ำตาล
ตาลปี๊บตาลมะพร้าว
ปึกน้ำตาลปี๊บนะครับ
อืม
ตัวนี้คนให้น้ำตาล
เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย
เคี่ยวน้ำตาลมันละลายครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาลละลายกับกะทิครับท่านผู้ชม กะทิประมาณ กล่องใหญ่
ใช่500อันนี้อะไร500ใช่ไหมประมาณ500 ml
500 ml หรือ500 ซีซีนะครับท่านผู้ชม
คือครึ่งกิโลไหม
ครึ่งกิโลหรือประมาณครึ่งลิตรท่านผู้ชมครับ น้ำตาลสดครับ
น้ำตาลก็ครึ่งกิโล
ครับน้ำตาล
น้ำตาลกับกะทิ
กับกะทิครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราใช้เตา
เตาถ่านค่ะเตาถ่าน
ถ่านนะครับท่านผู้ชมครับ
เตาถ่านค่ะเตาถ่าน
เตาถ่าน
โอเค
เคี่ยวน้ำตาลครับ ตอนนี้ใส่อะไรมั่งใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณ
เมื่อกี้ใส่เกลือแล้วครับท่านผู้ชม
ครึ่งช้อนชา
ครับตอนนี้ใส่อะไรครับเนี่ย
มะพร้าวคั่ว
ใส่มะพร้าวคั่วใช่ไหม มะพร้าวคั่ว ครับท่านผู้ชมดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กลิ่นหอมไหม
กลิ่นหอมครับหอม ทำที่สวนหลังบ้านครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ได้3ก็เกือบ5 นาทีแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ได้กำลังเข้มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผสม กะทิ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลกรวด ใส่เกลือ ครับ
กะทิ
กะทินะครับกะทิ
กะทิน้ำตาลมะพร้าวคั่ว
ปลาคั่ว
เกลือ
เกลือ นี่กำลังเคี่ยวฮะ เคี่ยวให้ละเอียดครับท่านผู้ชมครับ ที่จะได้นำไป คลุกกับข้าวตูครับ
ส่วนผสมของข้าว ข้าวแห้งคั่ว
คั่ว
แล้วไปป่น
บดแล้วก็เสร็จแล้วก็แปรรูปเป็นข้าวตูครับ ท่านผู้ชม ดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะ ซึ่งข้าวตูนี่
กระเด็นก่อน
เป็นขนม โบราณภูมิปัญญา คนไทยนะครับตั้งแต่รุ่น ปู่รุ่นย่าของเราทำมาแหละครับ ก็เป็น ง่ายๆครับที่ทำ จากข้าวสวย ที่เราทานไม่หมดครับก็เอามาตากแห้งครับ
แปรรูปอาหาร
ตอนนี้กำลังขั้นตอน เหมือนจะเสร็จแล้วเหรอครับ เห็นนะครับ
กระเด็นไป
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อย รสชาติเป็นไง <laughs> อร่อยอย่างเดียว
หวานมัน
หวานมัน ครับ การันตีครับเกมไผ่
หวานมัน
การันตีได้ครับสูตรเกมไผ่ครับ อันนี้กำลังเข้มงวดครับคุณผู้ชมครับ ส่วนผสมก็คือ กะทิ1 กล่องครับประมาณ500 ซีซีครับก็ น้ำตาลปึก ประมาณครึ่งกิโลครับ เกลือ ตอนนี้ก็มาเคี่ยวครับ เคี่ยว ให้เข้ากันครับท่านผู้ชมให้มันข้นๆครับ ครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศหลังบ้านครับท่านผู้ชม ปีนี้มะม่วง
ใส่ค่ะ
ลูกดกครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนั้นไกลๆท่านผู้ชมลูกดก แต่ยังไม่สุกครับ ครับดูต่อไปครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้ครับท่านผู้ชมอันนี้คือของจริงนะครับท่านผู้ชม ของจริง อันนี้ซื้อมา หลายเดือนมากแล้วครับแต่ไม่ได้ละ เอามาแขวนไว้ท่านผู้ชม คิดว่ามันจะตาย รอดนะตอนนี้รอดมีดอก นี่ดอกนี้รุ่นที่สองครับ แขวนไว้ใต้ต้นมะม่วง ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ครับตอนนี้เคี่ยวน้ำตาล
เดี๋ยวไปทีละ
เข้มแล้วครับท่านผู้ชมได้ที่ละว่าได้ที่ละ
ก็แป้งมาน่าจะแป้งข้าวตูมีแป้งอะไร
ตอนนี้ใส่ แป้งข้าวตูครับ คือข้าวสวย ที่ไปตาก แล้วมาคั่ว บดให้แห้งบดให้ละเอียดครับท่านผู้ชมครับ มาคลุกกับ นี่นะครับ คลุกกับเครื่อง หวาน ส่วนผสมก็จะมีกะทิน้ำตาลปึก เกลือ ลงไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆคลุกท่านผู้ชมค่อยๆคลุกเข้าไปครับ ครับ นี่ครับ เริ่มข้นแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันครับท่านผู้ชม มันใช้เวลามากตรงที่มา
เย้
เคี่ยวน้ำตาลนะครับ
ฮะ
จริงๆก็คือใช้เวลา
ลงนะโอเคนะ ปึ๊บรอด
เอากระทะลงครับท่านผู้ชม
เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันขึ้นรูปใหม่ให้เย็นก่อน
นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ลงนะ ตึ๊บ
ชัดๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> อันแรก
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอมุมกล้องชัดๆนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมขอแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้กำลัง เปลี่ยนมุมกล้องครับเมื่อกี้มันมืดไปนิดนึง ที่กำลัง เอาขนมข้าวตูใส่แบบพิมพ์ครับท่านผู้ชมครับ ท่านจะได้รูปแบบไหนครับแล้วแต่ท่านครับ แบบพิมพ์มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปครับ
นี่ <laughs> สวยไหม
โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม
หนึ่งชิ้น
ข้าวตูของเกมไผ่ครับ
ชิ้นแรกชิ้นแรกเอาไว้นี่อันนี้นี่เดี๋ยวเราไปอบควันเทียนกัน
นี่นะครับ
ไว้นี่นะ
ชิ้นแรกของวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ความหวังเดียวของหมู่บ้าน
เกมไผ่บอกว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ร้อนอยู่มั้ง ไม่ใช่เอา
นี่ครับตอนนี้กำลัง ขั้นตอนน่าจะเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ทำแบบพิมพ์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
สวยงาม
ก็สวยครับท่านผู้ชม
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวย ตอนนี้เหลือเอาไปทำอะไรนะ เอาไปทำอะไรนะครับตอนนี้ขั้นตอน
อบควันเทียน
อบ
ไว้อบควันเทียน
อีก
อันนี้เราจะมาอบควันเทียนกันนะคะ
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังอบ ครับ
นี่นะคะ ปุ๊บเราจะใส่ไปแบบนี้
แล้วก็ใส่เข้าไปครับ
เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการใส่เข้าไป ตรงนี้นะคะ โอเค ในนี้
ปิดฝา
ครับท่านผู้ชมครับ
เราก็จะทำการปิดฝา
ตอนนี้ถือว่าเสร็จขั้นตอนครับ
พอทีนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะไฟที่มันอยู่ข้างในอ่ะพอมันไม่ได้มีออกซิเจนเข้าไปอ่ะมันก็จะดับแล้วมันก็จะเป็นควันขึ้นมาทีนี้มันก็จะหอมทั้งหมด แต่ว่าพลอยต้องไปหา ก็เทปทิชชู่ใส่ทิชชู่
นี่แหละครับท่านผู้ชมฝันเห็นไหมท่านผู้ชม ควันเทียน ควันละอูแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ขนาดแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมครับควัน อันนี้ควันละอูแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ คลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกดติดตามและกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนนำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ